หลักเกณฑ์การบันทึกวิดีโอ 1. แต่งกายด้วยชุดนักเรียน นักเรียนโฮมสคูลแต่งกายด้วยชุดสุภาพ ศึกษาได้จากระเบียบการที่เว็บไซต์ www.tagcontest.com 2. บันทึกวิดีโอโดยใช้โทรศัพท์มือถือหรือกล้องวิดีโอ 3. เลือกสถานที่เงียบปลอดจากเสียงรบกวน 4. เริ่มคลิปด้วยการแนะนำตนเอง ชื่อนามสกุลชั้นโรงเรียนหัวข้อ 5. สามารถใช้ไมโครโฟนเสริมเพื่อเพิ่มคุณภาพเสียงได้ 6. ผู้พูดควรใช้ภาษากายประกอบอย่างเหมาะสม 7. ควบคุมระยะเวลาให้อยู่ในเกณฑ์ที่กำหนด รวมถึงจังหวะการพูดต้องเป็นปกติ 8. ห้ามตัดต่อแทรกภาพแทรกเสียงหรือใช้เทคนิคพิเศษใด ๆ โดยเด็ดขาด ตัวอย่างการถ่ายวิดีโอ ควรให้เห็นภาพผู้พูดเต็มตัวหรืออย่างน้อยตั้งแต่เข่าขึ้นไปจนถึงศีรษะ หรือกล้องตั้งอยู่ในระดับที่เหมาะสม ภาพนิ่ง และแสงสว่างเพียงพอ เปิดประตูสู่โอกาสระดับชาติผ่านพลังแห่งภาษาอังกฤษ พัฒนาทักษะ พิสูจน์ศักยภาพสู่เวทีระดับประเทศ หนึ่งเสียงของคุณอาจจุดไฟฝันให้คนทั้งประเทศมาสมัครเวทีสุนทรพจน์ระดับประเทศนะคะ ผู้สมัครสามารถลงทะเบียนล่วงหน้า และจัดส่งคลิปวิดีโอภายหลังได้ภายในระยะเวลาที่โครงการกำหนดไว้ ดูรายละเอียดเพิ่มเติมที่ www.tagcontest.com